สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ กบต้องขออภัยนะคะ คลิปนี้เสียงหายไปไหนไม่รู้ เออถ่ายคลิปอยู่ดีๆพอมาตัดนะคะ ทุกคนพอเอามาดูอ้าวเสียงมันหายไปเฉยเลยทุกคน กบก็เลยต้องมานั่งพากย์เอานะคะ ทุกคน <laughs> มานั่งอัดเสียงใส่นะ วันนี้สามีกบไปตลาดนะคะ ไปตลาดคนเดียวเขาไปสมิธนะคะ ทุกคนก็จะไปซื้อขนมของเขาแหละค่ะ ทุกคนจ๋าแต่ว่าขนมที่เขากินประจำน่ะ ไม่มีนะคะ ทุกคนนางก็เลยได้ขนมแบบนี้มานะคะ พอดีมันมีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อสองถุงในราคาเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ กบก็จำไม่ได้ นางก็เลยซื้อมาสี่ถุงนะคะ แล้วสิ่งที่นางได้อีกอย่างก็คือเครื่องดื่มของนางนั่นเองค่ะ ทุกคนแหมคลิปนี้นะ กบอยากจะบอกว่าตอนที่กบพูดน่ะ กบอินมากเลยในคลิปที่กบกำลังพูดอยู่ตอนนี้ก็คือ นางไม่ซื้ออะไรมาฝากกบเลยค่ะทุกคน <laughs> นางซื้อแต่ของนางมาค่ะ เครื่องดื่มของนางนะคะที่เอ่ออยากบอกว่าเครื่องดื่มที่นางดื่มเป็นประจำเนี่ย มันค่อนข้างที่จะรสชาตินะคะ รสชาติมะม่วงน่ะค่อนข้างที่จะหายากนะทุกคนตามตลาดต่างๆเนี่ย ก็ไม่ค่อยเจอหรอกค่ะทุกคนรสชาติมะม่วงของนางที่นางดื่มเนี่ย นานๆจะเจอที นางก็เลยซื้อมาสอง สองแพ็คนะทุกคน เพราะว่านานๆเจอนางก็ซื้อมาสองแพ็ค จริงๆกบบอกนางนะว่า ถ้าเจอน่ะซื้อมาหลายแพ็คเลย เพราะว่ามันหายากใช่ไหม นางก็นางบอกว่าฉันไม่ค่อยดื่มอยู่แล้ว ก็เลยซื้อมาแค่สองแพ็คนะคะ ทุกคนจ๋าจริงๆที่นางไม่ซื้ออะไรมาฝากกบ เครื่องดื่มที่กบดื่มมันก็ไม่มีในร้านนี้อยู่แล้วไง กบก็พูดไปอย่างนั้นแหละ <laughs> กบก็พูดไปอย่างนั้นแหละว่านางไม่ซื้ออะไรมาฝากเลยอะไรแบบเนี้ย นี่ค่ะ รสชาติมะม่วงนะคะ ทุกคน คือจริงๆแล้วรสชาติมันมีหลายรสชาติมากเลยค่ะ เครื่องดื่ม เครื่องดื่มอันเนี้ย แต่ว่าสิ่งที่ถูกใจก็คือรสชาติกลิ่นมะม่วง คือมันก็ซ่าๆนะคะ ทุกคน มันซ่าๆแล้วก็มันมีความหอมของมะม่วงนะคะ ทุกคน แช่เย็นๆแล้วค่ะ แล้วก็ดื่มก็คือแบบฟินอะ แต่กบก็ไม่ค่อยชอบดื่มแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นแบบเหมือนกับมันมี มันมี เอ่อ เขาเรียกอะไร มันมีโซดาน่ะ ทุกคน กบไม่ค่อยชอบเครื่องดื่มที่มีโซดาสักเท่าไหร่ มันทำให้เราอึดอัดแล้วก็อ้วนนะ <laughs> กบก็ดื่มน้ำองุ่นหมักของกบนะคะ ทุกคน ทำไมกบเลือกดื่มน้ำองุ่นหมัก เพราะว่ามัน เอ่อ ก็แล้วแต่ความชอบนะ แต่สำหรับกบ กบคิดว่ามันดื่มแล้วมันทำให้เราไม่อ้วน <laughs> อันนี้คิดเข้าข้างตัวเองไปหรือเปล่ากบ ไงก็จริงอะทุกคน ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ กบไปแล้ว